สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาตามต่องวดครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดที่แล้วหลายคนก็ถูก หลายคนก็ยังบ่ถูกเนาะครับเนาะ มันเป็นเลขอั้นนำแน่ล่ะ บางคนก็ซื้อ บางคนก็บ่ซื้อเนาะ อันนี้มันก็ความพอใจของแต่ละคน บางคนก็มักเลขอั้น บางคนก็บ่มักเลขอั้นครับ บางคนก็บอกว่าซื้อไว้โลดเปียง เพราะว่าซื้อเลขซุมื้อนี่ก็ถืกแต่เลขอั้น เพิ่นว่า ซื้อไว้โลด ได้น้อยก็ลองซื้อเบิ่ง เพิ่นว่า ซื้อติดๆไว้ก็ได้ เลขอั้นน่ะนะ คันเลขมันได้บ่มัก แต่ว่าส่วนมากมันก็มาถืกแต่เลขอั้น เลขที่เฮาซื้อน้อย เลขที่เฮาซื้อหลาย มันบ่ออกนี่ติล่ะ แม่นบ่ล่ะครับ มันก็ออกแต่เลขที่เฮาซื้อน้อย แล้วก็เลขที่เฮาบ่มักนะ จั่งใดก็ลองเบิ่งครับ มีข้อความมาจากไอ้หนุ่มสกลคนโกครับ ส่งมาหาบ่าวหน่องตี 4 เคิ่ง บ่าวหน่องคิดคนนี่สิบ่หลับบ่นอน ตี 4 เคิ่ง ส่งไลน์มาหา เพิ่นว่าบ่าวหน่อง ลองพิจารณาเลขสองโตนี่เบิ่งเด้อ เพิ่นว่า อ้ายส่งให้โตแล้ว บัดนี้เพิ่นก็ส่งตัวเลขมา เพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้สองหาง เลขสามโตสองหาง แล้วเพิ่นก็ทิ้งท้าย มันเป็นเลขฝันอ้าย แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าอีหยังต่อเด้ เพิ่นว่ามันเป็นเลขฝันอ้าย โตลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อว่าซั่น ตั้งแต่ส่งมาจนสิฮอดครบมื้อหนึ่งล่ะ ยังบ่ทันตอบบ่าวหน่องมาอยู่ว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใด แต่ว่าบ่าวหน่องก็เลยว่า อ่ะ บ่เป็นหยัง เพิ่นให้เป็นตัวเลขมา บ่าวหน่องก็สิให้ไปเลย บ่ต้องถาเพิ่น คันถาเพิ่นแล้วมันสิยาว เผื่อเพิ่นอาจสิบ่ว่าง เดี๋ยวถ้าเพิ่นจั่งใด ถ้าเพิ่นกลับมาเว้าฝันให้บ่าวหน่อง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาลงให้อีกรอบหนึ่ง เอามาลงให้เบิ่งให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่า เหตุผลของเลขตัวนี้ มันมาจั่งใด ไปจั่งใด คือจั่งใด ส่งเลขมาให้ เอาซั่นดีกว่านะครับเนาะ อ่ะ เพิ่นให้มาสองหางครับ เพิ่นให้มาสองหาง ส่งมาให้ตอนตี 3 โอ้ ตี 4 เคิ่ง บ่ <laughs> ห่วย หรือว่าเพิ่นกำลังนอนตื่นบ่ แล้วก็ส่งเลขมาให้ ไอ้หนุ่มสกลคนโกครับผม เพิ่นส่งให้สองหางครับ 990 กับ 514 สองหาง แค่นี้ครับ บอกแค่ว่าเป็นเลขฝัน แต่ว่าบ่ได้บอกรายละเอียดว่าฝันอีหยังจั่งใดแบบใด บ่ได้บอกครับ ให้แต่ตัวเลขมา 990 กับ 514 แค่นี้ครับ เอาลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขไอ้หนุ่มสกลครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็ถาเพิ่นอยู่ ถาเพิ่นตอบกลับมาก่อน ให้เพิ่นตอบกลับมาก่อนว่า เลขตัวนี้มันมาจั่งใด ไปจั่งใด มาจั่งใด คือจั่งใดส่งให้ แต่ว่ามื้อนี้เอาตัวเลขไปเลย ใจฮ้อนครับ ย้านเพิ่นบ่มาตอบง่ายก็เลยสิเลยมาเว้าสู่ฟัง ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งครับ เลขของไอ้หนุ่มสกลครับ ให้มาสองหาง แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด บ่มีผู้ใดบอกได้ว่าเลขสิมาตัวใด แต่ว่าเลข 990 นี่ บ่าวหน่องมักอยู่ มักอยู่เลข 990 แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสาเหตุอีหยังเป็นจั่งใดมาจั่งใด คือจั่งได้ส่งเลขนี้มา เดี๋ยวจั่งมาฟัง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกรอบเนาะครับเนาะ ให้เพิ่นกลับมาตอบบ่าวหน่องก่อน ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขของไอ้หนุ่มสกลครับ ให้มาเน้นๆ สองโต สองหาง เน้นๆ เลย จั่งใดก็ลองเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ จดไว้ครับ เลขต่องวดบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ให้แล้วนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ให้แล้ว ออกลาวเต็มๆ เลยครับ ออกลาวเต็มๆ เลยเมื่อวาน 99 ผู้ใดได้ซื้อบ่ แต่หลายคนก็ได้ซื้อ ส่วนมากบ่าวหน่องสิบอกนะครับเด้อ อันนี้มีเอฟซีบอกมา เพิ่นว่าบ่าวหน่องลงเลขไว้ตอนเช้าตอนเที่ยง เพิ่นเอาไปเล่น เพิ่นเอาไปเล่นนอยครับ และเพิ่นก็ถืกนอยทุกมื้อ ถูกทุกมื้อครับ เพิ่นว่าบ่ถ้าเลขใหญ่ บ่าวหน่องลงเลขมา เพิ่นเอาไปซื้อนอยครับ เพิ่นบอกเด้ อันนี้เพิ่นบอก บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็แล้วแต่สะดวกของไผมันเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องลงเลขไว้ให้แล้วแต่ผู้ใดสิไปซื้อ ผู้ใดสิถ้าซื้อเลขใหญ่ หรือผู้ใดสิถ้าซื้อเป็นเลขรายวัน ก็ซื้อได้เลยครับ บ่ว่ากัน เพิ่นบอกว่าเลขบ่าวหน่องเข้าทุกมื้อ บ่เชื่อลองไปเบิ่งได้เลย เพิ่นว่า เพิ่นถืกกับบ่าวหน่องซุมื้อ แต่ว่าถืกบ่หลาย ถืกมื้อละ 5 บาท 10 บาท แต่ว่ามันถูกทุกวัน เพิ่นว่าจั่งซี้ อันนี้ก็ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เด้อ บ่าวหน่องบ่ได้แนะนำให้ไปเล่นใด คือเพิ่นเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็เลยตัดสินใจมาเว้าสู่เอฟซีฟังในช่อง อันนี้คือเพิ่นซื้อเป็นรายวันเลยครับ บ่าวหน่องลงเลขไว้ตอนเช้าตอนเที่ยง เพิ่นไปซื้อตอนแลงครับ แล้วเพิ่นก็ได้โชค เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องอ้าวก็ดีใจ คันผู้ใดถืกเลขนำ บ่าวหน่องก็ดีใจครับ บ่าวหน่องบ่ได้มาหวังอิหยังกับไผดอก บ่ต้องว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ซื้อเลยครับ บ่ต้องย้านว่าบ่าวหน่องสิไปขอเงินดอก บ่าวหน่องบ่ขอดอกครับ แต่คันผู้ใดอยากทำบุญ ผู้ใดอยากทำบุญกับปู่สวง อยากทำบุญกับแม่ฮันนี่ อยากทำบุญกับตาไข่ บอกบ่าวหน่องได้ บ่าวหน่องสิเฮ็ดให้ครับ แต่ให้ขอ บ่าวหน่องบ่ขอครับ แล้วแต่อยากสิทำบุญนะครับเด้อ บ่ว่ากัน เพราะเรื่องตัวนี้มันเป็นความพึงพอใจของแต่ละคนครับ อยู่ที่ศรัทธาครับ อยากเฮ็ดบุญกับไผบอก บ่าวหน่องสิเป็นสะพานบุญให้ จั่งใดก็ลองพิจารณานะครับเด้อ มาย้ำเลขไอ้หนุ่มสกลอีกรอบนึง เว้าไปเว้ามาก็สิลืมเลขเพิ่นละ <laughs> <laughs> สิลืมเลขเพิ่น 990 กับ 514 990 กับ 514 เมื่อวานเสียดายครับ เอฟซีมาจากร้อยเอ็ด มาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ ว่าอยากเจอบ่าวหน่อง พอดีคนอยู่ศาลแม่ฮันนี่เพิ่นโทรมาหาบ่าวหน่องว่า ออกมาหาเอฟซีแหน่ ออกไปก็บ่ได้เจอกันครับ เพราะว่าเพิ่นมานำ อันลูกสาวผู้เพิ่นมานำ เพิ่นฟ้าวเมือ ก็เลยบ่ได้เจอกัน บ่เป็นหยังครับ รอบหน้า เดี๋ยวจั่งไปเจอกันครับ ถ้าผู้ใดมาศาลแม่ฮันนี่ และอยากเจอบ่าวหน่อง และอยากมาไหว้กระท่อมปู่ บอกคนที่ศาลแม่ฮันนี่ก็ได้ครับ โทรมา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิออกไปหา บางคนก็ว่า มาไหว้ศาลแม่ฮันนี่แล้ว ก็อยากมาไหว้กระท่อมปู่นำ ยินดีครับผม ให้เพิ่นโทรหาแล้วก็จั่งไปไหว้ปู่นำกันก็ได้ จั่งซั้นก็ได้ครับ หลายคนล่ะครับที่มา ก็เป็นแบบนี้ครับ มาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ ฮู้ว่าบ่าวหน่องมีกระท่อมหลวงปู่สวงก็อยากไปไหว้ปู่นำ เพราะว่าเอฟซีเก่าหรือเอฟซีอันนี้สิฮู้ว่าอยู่บ้านบ่าวหน่องมีกระท่อมหลวงปู่สวงนะ เอฟซีใหม่ก็บางคนก็ยังบ่ฮู้ก็มีคือกัน แต่จั่งใดก็บ่เป็นหยังครับ คันอยากมาไหว้บอกได้ครับ หรือผู้ใดอยากทำบุญ บ่าวหน่องก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ครับผม อ่ะ ย้ำเลขไอ้หนุ่มสกลอีกจักรอบแหน่ 990 กับ 514 990 กับ 514 ลองคิดพิจารณาเบิ่ง เลขสองหางนี่ มักบ่มักกะอยู่ที่ดุลพินิจของเฮาล่ะครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 พฤษภา 67 เฮามารับโชคไปนำกัน คืองวดว่าหั่น เดี๋ยวบ่าวหน่องสิขอตาไค ขอแม่ฮันนี่ ขอปู่สวง ขอปู่หมุน แล้วก็หลายหม่องอยู่ที่บ่าวหน่องจะไป ก็คอยติดตามเนาะครับเนาะ เลขงวดนี้สิเป็นตัวใด เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกัน งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ร่ำรวย ร่ำรวย มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ สวัสดีครับ